และแล้วเราก็มาถึงตลาดพลูแล้วนะครับผมนะครับ เราจะมานั่งฟังเสียงรถไฟนะครับว่าจะเพราะขนาดไหนครับ เป็นไงครับเสียงรถไฟเพราะไหมครับ วันนี้เราจะมาทานก๋วยเตี๋ยวร้านดังนะครับ ร้านลูกชิ้นเนื้อนะครับ สดเปื่อยนั่นเองครับ ชื่อร้านเดี๋ยวติดตามกันเลยนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวลิ้มเชิญชิมนั่นเองนะครับ ผมว่านี่ร้านดังตลาดพลูนะครับ วันนี้นะครับขอสั่งเมนูนะครับ กาเหลานะครับ ลูกชิ้นเนื้อเปื่อยนั่นเองนะครับ มีทั้งเนื้อสดเนื้อเปื่อยนะ ลูกชิ้นเอ็นเขาอร่อยมากนะครับ นี่หน้าตาของกาเหลาและข้าวเปล่านะครับ ข้าวเปล่าแสนนิ่มนะครับ ผมกินแล้วอร่อยนะครับ ผมลองมาทานดูนะครับ ได้บรรยากาศเสียงรถไฟครับ เอาขอคนหน่อยครับ นี่นี่นี่โอ้โหเป็นไงครับ หน้าตาน่าทานไหมครับผม แต่ผมไม่ขอปรุงนะครับผม ร้านไหนที่ผมไม่ปรุงแสดงว่าอร่อยแน่นะครับ เราแค่เติมเราชอบความเค็มแล้วก็เติมเค็มเข้าไปชอบหวานแล้วก็เติมหวานชอบเผ็ดเติมเผ็ดนะครับ รสชาติก็จะอร่อยขึ้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะครับ ขออ้ามคำแรกก่อนนะครับ โอ้โห น้ำลายสอนะครับ คือบอกว่าอร่อยมากเลยครับ ที่ไม่อยากถ่ายภาพให้ดูครับกลัวน้ำลายไหลกันนะครับช่วงนี้ครับกำลังหิวกันแน่นอนแล้ว เอาคำที่สองครับลูกชิ้นตัวนี้นะครับ อร่อยผมบอกว่าเด็ดมากลูกชิ้นเอ็นนะครับ ลูกชิ้นเนื้อนะครับ ร้านนี้ขายเนื้อ โอ้โหอร่อยครับ น้ำตาเล็ดครับโอ้ไม่ใช่ครับพูดถึงน้ำลายเล็ดนะครับแสนอร่อยนุ่มนวลนะครับ ก็อย่าลืมนะครับมาลองชิมดูนะครับ รสชาติจะถูกปากถูกใจหรือเปล่านะครับ ลองคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ที่ตลาดพลูนะครับ